จะบอกว่านอนมาก็หาว่าขี้คุย จะให้อยู่เฉยๆมันก็ ขัดกับความรู้สึก เพราะฉะนั้น มา <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนฟุตบอลทุกท่านนะครับ เมื่อวานนี้ไม่ได้เจอกันใช่ไหมครับ โอ้โห คลิป วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ คลิปขี้โม้ขี้คุย คลิปคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริง ไม่มีเวลาครับ เมื่อวานนี้ โอ้โห วุ่นทำงาน ส่วนวันนี้เมื่อเช้านะครับ ก็ตื่นตั้งแต่ตีห้า ตีห้ากว่าอาบน้ำแต่งตัว ก็นี่ครับชุด นี่ชุดนี่เห็นไหม กางเกงวอร์มเสื้อขาว ไปไหนมา ไปฝึกทหารมาเหรอ อืม เกือบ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  ยังไม่ถึงทหาร ยังไม่ถึงทหารนะครับ ก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะครับ ก็เลย รีบทำคลิปก่อน เดี๋ยวจะอาบน้ำพักผ่อนแล้ว เพราะว่า อีกสองวันจะเดินทางไปบุรีรัมย์นะครับ ใครอยู่บุรีรัมย์หนองกี อันเนี้ยเส้นเส้นสองสี่อ่ะนะที่ออกจากปากธง เอ้ยไม่ใช่ปากธงชัย ออกจากปากช่องจะไปบุรีรัมย์อ่ะ นะใครอยู่เส้นทางนี้เดี๋ยว ทักทายกันได้นะครับ ผมเดินทางพรุ่งนี้ สายๆพรุ่งนี้นะครับ ไปส่งสินค้าที่อำเภอเมืองบุรีรัมย์อ่ะมาว่ากันถึงฟุตบอลทีมรักทีมเชียร์ของข้าพเจ้าหงแดงผู้อหังการนะครับ หรือพญาหงส์ ลิเวอร์พูล เมื่อคืนนี้ก็ต้องบอกว่าทำเอาแฟนๆนะครับ โดยเฉพาะ เดอะคอปที่สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ เดอะคอปที่ลิ้นหัวใจรั่ว เดอะคอปที่ <laughs> เส้นเลือดในสมองตีบอะไรเงี้ย โอ้โห ใครเชียร์ลิเวอร์พูลเนี่ย โรครุมเร้านะครับ บอกเลย ถ้าไม่แข็งแกร่งจริงๆเนี่ย หัวใจจะวายตาย คือเมื่อคืนเนี่ยถามว่ามันถึงขั้นหัวใจจะวายไหม มันก็ มันก็ไม่เชิงขนาดนั้นนะครับ เพียงแต่ว่า เกมของลิเวอร์พูลในวันที่ คือก็ต้องบอกก่อนนะ ต้องบอกก่อน เดี๋ยวค่อยไปว่ากัน คือต้องบอกต้นคลิปนี้ว่า ลิเวอร์พูลกองหน้าตัวหลักเนี่ย มันไม่มีใครเลย มีแค่หลุยส์ดิอาซคนเดียว นะครับ คนอื่นก็จะเวียนเข้าเวียนออก ปกติจะมีเราจะเห็นโชต้า นูนเยส ซาร่า อะไรสลับสับเปลี่ยนกัน รวมถึงกักโป รวมถึงดีอาร์ตด้วย คือถ้าตัวครบครบไม่มีใครเจ็บเนี่ย ดีอาร์ตก็ไม่ได้แบบว่าลงทุกนัดแบบนี้ ก็จะต้องได้พักบ้าง แต่พอพักพวก ไปนอนโรงพยาบาลนะครับ ไปหนีไปหากิ๊กที่เป็นพยาบาลกันหมดเนี่ย ก็เลยกลายเป็นภาระมาตกอยู่ที่หลุยส์ดีอาร์ตคนเดียว นะครับ มันก็เลยทำให้เกมรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยมันเหมือนจะดี แต่มันก็ดีไม่สุด นะครับ ดีไม่สุด ตึกตึกตักตัก เหมือนกับ ถีบประตูแล้วเหมือนประตูจะพัง แต่มันยังติดสายยูติด ห่วงกุญแจติดอะไรอย่างเงี้ย เออ มัน โอ้โห มันพังไม่ได้สักทีอึดอัด นะครับ เอ่อพยายามที่จะสร้างสรรค์เกมรุกในรูปแบบต่างๆ ทั้งการจ่ายตามช่อง ทั้งการบอลยาวตบเข้ากลาง แต่พอมีโอกาสโดยเฉพาะลูกเตะมุมเซตพีซลิเวอร์พูลได้เยอะมาก แต่ก็ ทำอันตรายอะไร เอ่อนอตติงแฮมฟอเรสต์ไม่ได้นะครับ อ่ะ นั่นคือคร่าวๆว่ามันเกิดความอึดอัดอะไรยังไงนะครับ ญาติผู้ใหญ่ผมที่เป็นเด็กหงรุ่นเก่าเนี่ยนะครับ ถึงขนาดต้องรีบโทรหาไม่รู้จะระบายกับใครมันอึดอัดไปหมดทำไมมันเป็นแบบนี้ แต่ถ้าทุกคนทำใจ ตั้งแต่ต้น ว่าสถานการณ์ของนักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยมันไม่พร้อม นะครับ ต่อให้ เจ เค พยายามที่จะถ่ายทอดสรรพวิชาสรรพกำลังร่ายเวทมนต์คาถา ของครูบาอาจารย์ต่างๆ เรียกว่าหมดคัมภีร์หมดไส้หมดพุง แล้วก็ตาม แต่ด้วยความไม่พร้อมของนักเตะมันก็จะออกมาในรูปลักษณะแบบนี้ แต่ที่ลิเวอร์พูลยังยึดนะครับ ยังยึดอันดับหนึ่งของตารางเอาไว้ได้ด้วยคะแนน หกสิบสาม แต้มตอนนี้เนี่ย มันเป็นเพราะว่า จังหวะจะโคน มันเป็นเพราะว่าการเปลี่ยนตัว มันเป็นเพราะว่า เจ เค กล้าได้กล้าเสียมากขึ้น ผมเชื่อว่าถ้าเป็นฤดูกาลก่อนๆลิเวอร์พูลอุ๊ยอุ๊ยโทษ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 นะครับ นะมือถือจะหล่นมืออีกแล้ว ถ้าเป็นฤดูกาลก่อนๆนะครับลิเวอร์พูล เผลอๆเสียแต้มให้กับ Nottingham Forest ไปแล้วเมื่อคืนนี้นะ ถ้าเป็นฤดูกาลก่อน แต่ฤดูกาลนี้ เจ เค กล้าได้กล้าเสีย คือถ้าข้างสนามมันมีแค่เด็กกูก็จะเอาแต่เด็กลง บิวอารมณ์เอา นะครับ แต่ถ้ามันไม่มีเด็กมีพวกตัวหลักตัวสำรองที่เพิ่งหายเจ็บที่ฟิตพร้อมจะลงก็ส่งลงไปวัดดวงนะครับ รีบส่งลงไปสุดท้าย มันได้ผลนะครับในหลายๆเกม อ่ะตัวจริงของลิเวอร์พูลเมื่อคืนนะครับ ประกอบด้วยตัวหลักตัวสำรองดาวรุ่งปนกันไปนะครับ ผู้รักษาประตูยังเป็นเคเลเฮอร์กองหลังโกนาเต้ฟันไดซ้ายโรเบอร์สัน ขวา มีชื่อของโจโกเมสกับคอนเนอร์แบดลีย์นะครับ ใน ใน live score เนี่ยเขาเอาคอนเนอร์แบดลีย์ไปเล่นแทนตำแหน่งซาร่าด้วยซ้ำนะครับอ่ะเอาประมาณนี้ก่อนฝั่งขวาเนี่ย มีชื่อของคอนเนอร์แบดลีย์นะครับ ตรงกลางนะครับมีชื่อของ เอ่ออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับมีชื่อของบ๊อบบี้คลาร์กแล้วก็มีชื่อของโจโกเมสนะครับแต่ live score เนี่ยเขาเอาโกเมสเนี่ยไปเล่นแบ็คขวา แล้วเอาคอนเนอร์แบดลีย์ขึ้นไปอยู่แทนที่ของซาร่า ผมก็ดูตอนประมาณสักสามทุ่มกว่าๆนะมาดูรายชื่อเพราะว่าจะรีบนอนว่าเมื่อเช้าเมื่อเช้าต้องรีบตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้า ก็คิดว่าเฮ้ยมันคงไม่ใช่แบบนั้นหรอก คิดว่าน่าจะเล่นเหมือนเกมเอฟเอคัพหรืออะไรเอ่อก่อนหน้านี้ที่ว่า เอาโกเมสลงมาเล่นแบ็คขวา นะครับแล้วก็ขยับคอนเนอร์แบรดลีย์ขึ้นไปเล่นเป็นวิงแบ็ค อ้าวโทษทีไปเล่นเป็นตัว box to box ทางขวา นะครับแล้วก็เอาฮาวิเอเลียสเนี่ยไปเล่นตำแหน่งของซาร่าผมคิดแบบนั้น นะครับแต่แล้วมันกลายเป็นว่าลิเวอร์พูลไม่ได้ไม่ได้ ลงสนามไปแล้วเนี่ยไม่ได้ยืนแบบนั้นนะครับคอนเนอร์แบรดลีย์เล่นเป็นแบ็คขวา นะครับเล่นเป็นแบ็คขวาส่วนโจโกเมสเนี่ยเล่นเป็นตัวตัดเกม ขนาบซ้ายขวาด้วยบ๊อบบี้คลาร์กกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับแดนหน้าเป็น เอเลียสที่ก็ไม่ได้ประจำการทางฝั่งขวาคือจะฟรีร่วมกับ ทางด้านของโคดิกักโปทางซ้ายก็มักจะเป็นดีอาร์สที่ก็พยายามที่จะสลับ ตำแหน่ง นะครับแล้วแต่จังหวะของเกมบางทีดีอาร์สก็อยู่ทางขวาบางทีกักโปก็อยู่ทางนู่นริมเส้นบ้างอยู่ถอยต่ำลงมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหลายๆคนก็เริ่มบ่นว่าไอ้กักโปเอาลงทำไม แต่นั่นแหละครับในเมื่อตัวที่มันฟิตมันมีอยู่เท่านี้ก็ลงไปก่อน มันไม่ดีก็ค่อยแก้นะ เจ เค คงต้องใช้หมากนี้ ดาวรุ่งที่ถูกส่งลงมานะครับมี เจเดนแดนส์นะครับถูกส่งลงมา เอ่อแล้วก็พอลงมาแล้วเนี่ยไอ้หนูนี่มันก็มีโอกาสที่จะบวกนะครับคิดว่าแค่เสี้ยววินาทีถ้าชิงเหลี่ยมได้ ก็อาจจะลุ้นทำประตูได้นะครับแต่กลายเป็นว่าเอาหัวเนี่ยไปโขกใส่ผู้รักษาประตูของ Nottingham Forest จนจนต้องปฐมพยาบาลกันพักใหญ่ ก็ต้องขอบคุณเจเดนแดนส์นะครับเพราะช็อตนี้ในครึ่งหลังมันทำให้การต่อเวลาพิเศษระหว่าง Nottingham Forest กับลิเวอร์พูลเนี่ย ยาวไปจนถึงแปดนาทีช่วงทดเจ็บ นะครับช่วงทดเจ็บแปดนาทีซึ่งมันก็มาจากจังหวะที่ผู้รักษาประตู Forest เจ็บจากการถูกเจเดนแดนส์เอาหัวโขกนี่แหละ คือผู้รักษาประตูจะโดดรับบอลไอ้แดนมันก็คิดว่าเฮ้ยเผื่อเผื่อฟุกไม่ใช่เผื่อฟุกหรอกคือเผื่อทันโฉบเข้าไปแต่กลายเป็นว่าเข้าช้าบอลมันอยู่ในมือของผู้รักษาประตูเขาแล้วก็เปี้ยงโดนใบเหลืองด้วยนะครับสุดท้ายก็เข้าไปขอโทษแล้วก็ เจ เค ก็ยังพยายามทำมือแบบเบาๆเบาๆตั้งสติอะไรเงี้ยนะครับพอตั้งสติได้ก็ไม่มีอะไร ตัวสำรองอีก สองคนที่ว่าถือว่าเป็นทีเด็ดเลยที่ลงมาก็คือหนึ่ง วาตารุเอนโดนะครับลงมา เอาคอนเนอร์แบรดลีย์ออกขยับโกเมสไปเล่นวิงขวานะครับเอาเอนโดเล่นตรงกลางนะครับตัวโฮบอลเหมือนเดิม เบงเลเตอร์เล่นไป แล้วก็ โดมินิกโซบอสไลก็ถูกส่งลงมานะครับ มีใครอีก หมดหรือยังเนี่ย คอตาซิมิการ์ดได้ลงมาเมื่อคืนอ่าประมาณนั้น <laughs> นะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าการเปลี่ยนตัวของลิเวอร์พูลเมื่อคืนเนี่ยคือซาร่ายังไม่มีชื่อพร้อมที่จะลงเล่นรวมรวมถึงเทนด้วยแต่ว่ามีชื่อของ นูนเยสกับโซโบซึ่งนูนเยสถูกส่งลงมาก่อนโซโบนะครับนูนเยสกับ แดนส์เนี่ยถูกส่งลงมาก่อนส่วนโซโบก็ลงมาจากนั้นอีกไม่นานนักนะครับ อ่าซึ่งเกมมันก็หลังจากนูนเยสลงมามันมีโอกาสชิ่งทำชิ่งกันทำหนึ่งสองสามอะไรเงี้ยมันเหมือนกับได้ลุ้นจะจบอยู่เหมือนกันแต่ก็ยังอยู่ที่การตัดสินใจเช่น นูนเยสหลุดไปยิงมุมแคบเอาเข้าหน้าต่างไม่เป็นไรนะครับ อีกลูกหนึ่งที่อเล็กซิสหยอดให้ดาวินนูนเยสที่มันเหมือนกับว่า เหมือนกับจะส่งสัญญาณเตือนนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วว่าเฮ้ยอย่าเปิดพื้นที่ในแนวหลังแม้กระทั่งว่ามันเหลือพื้นที่แค่ แค่ศอกอ่ะเออแค่ศอกหรือแค่วาเนี่ยอย่าเหลือพื้นที่ให้นูนเยสกับอเล็กซิสได้เล่นด้วยกัน ซึ่งอเล็กซิสก็หยอดไปนูนเยสก็เหมือนกับหมุนโดดแล้วหมุนตัวโหม่งพยายามที่จะเสยให้บอลเข้าเข้าประตูแต่ว่ามันไม่ตรงกรอบโดนถักๆหลังจากนั้นอีกช็อตหนึ่งที่น่าเสียดายก็เป็นช็อตที่ดาวินเล่นได้บอลนะครับควบบอลขึ้นมาแล้วจ่ายออกขวาให้กับกักโป แต่กักโปเนี่ยมีมีทางเลือกอยู่สองทางคือยิงเองกับตบเข้ากลางคืนดาวินซึ่งถ้าจ่ายแม่นๆจ่ายแรงๆยัดมาตรงกลางตรงๆตัวเนี่ย ผมเชื่อว่าดาวินมันน่าจะซัดจ่อๆได้ ส่วนจะเข้าไม่เข้าอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าไอ้นี่มันลูกง่ายมันไม่ยอม <laughs> นะครับบักนูนกองหน้าห้าบาทของเราเนี่ย นะครับเพราะสุดท้ายกักโปมันเลือกยิงเองนะครับเบิร์ดคานไปไหนก็ไม่รู้โอ้โหดาวินออกงิ้วเลยนะครับออกงิ้วเลยหลังจากนั้นมา กักโปก็โดนถอดออกไปนะครับมีโดนถอดออกไปแล้วก็ ทีนี้ประตูชัยของลิเวอร์พูลเนี่ยมันมาช่วงที่สัญญาณเน็ตผมมันมีปัญหาแล้วผมไม่ได้ดูครับ ผมก็โอ้โหทำไงว่าง่วงก็ง่วงจะเที่ยงคืนแล้วต้องรีบนอนต้องรีบตื่นในเช้ามืดเพื่อที่เดินทางไปทำธุระส่วนตัว นะครับก็คือไปสอบนั่นแหละ สุดท้าย ก็หงุดหงิดงุนง่านก็นอนไม่หลับนอนไม่หลับครับไปเปิด live score เพราะว่า live score มันค่อนข้างจะจะอัปเดตเร็วหน่อย มีอะไรปุ๊บมันเด้งเลยก็จ้องอยู่สักพักหนึ่งโอ้โห นาทีที่เก้าสิบบวกเจ็ดก็ยังศูนย์ศูนย์ทำใจแล้วครับ ก็ไปแวะไปดูตารางคะแนนโอ้โหเก้าสิบบวกเจ็ดเก็บได้แต้มเดียว เออก็แค่หกสิบเอ็ดนำหน้าซิตี้แค่สองแต้มนำหน้าอาร์เซนอลแค่ไม่กี่แต้มเออ แบบนี้ไม่ไหวเว้ย โดนแซงแน่เลยนะเพราะว่าแมนซิตี้เจอแมนยูก็ไม่ใช่ว่าหนักหนาอะไรเอาตรงๆนะขอโทษแฟนแมนยูด้วยแต่ถ้าแบ่งแต้มแมนซิตี้ได้ก็เดี๋ยวจะ จุ๊บแก้มทีหนึ่ง <laughs> ส่วนอาร์เซนอลก็ไม่ได้เจองานหนักอะไรก็คิดว่าปืนใหญ่ก็น่าจะยิงยิงขาดเหมือนเดิมอ่ะนะครับ แต่แล้วครับในขณะที่ผมกำลังจะปิดสัญญาณเน็ตเพื่อนอนครับ ผมก็เอาวะ เช็คอีกรอบนึงดูว่า full time เอฟ ที เอฟ ที นะครับขึ้นมายังจบยังศูนย์ศูนย์ไหม ไล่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 คู่ก่อนๆอ่ะที่มีเชลซีสองสองอะไรพวกนั้นอ่ะสามศูนย์ สามหนึ่งอ่ะ เฮ้ยฟอเรสต์ศูนย์เลื่อนปึ๊ดเอ้ย ลิเวอร์พูลหนึ่งกูรีบจิ้มเข้าไปเลยครับรีบจิ้มเข้าไปชื่อขึ้นมาเป็นดาร์วินนูนเยสครับโอ้โหแล้วนาทีที่ขึ้นมาคือเก้าสิบบวกเก้า หรือจะเรียกว่านาทีที่เก้าสิบเก้าจากคนยิงหมายเลขเก้า เป็นประตูชัยให้ลิเวอร์พูลครับบอกเลย ลูกนี้ก็มาจากอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับตักให้กับดาร์วิน เอาชนะเนโควิลเลียมส์นะครับโขกเข้าประตูไปอย่าง ไม่รู้จะพูดยังไงแฟนลิเวอร์พูลผมเชื่อว่าหลายคนแหกปากลั่นบ้านแต่ผมนี่สลืมสลือคือดีใจสุดแต่ว่าแหกแหกปากไม่ออก ได้เก็บไว้ในใจแล้วบอกเอาวะนี่สิ สิ่งที่กูต้องการ <laughs> คือนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยมันน่าเจ็บใจที่ว่า เอฟ เอ คัพรอบ สิบหก ทีมก็แพ้แมนยูช่วงท้ายเกม ก็โดนคาซิเมโร่เนี่ยแหละลูกฟรีคิกโฉบมาโหม่งที่เสาแรกใช่ไหมอ่าโฉบมาโหม่งเปลี่ยนทางที่เสาแรกก็แมนยูเข้ารอบไป ไปเจอลิเวอร์พูลรอบรอบแปด มาเมื่อคืนนี้ฟอเรสต์มาเจอกับลิเวอร์พูลอีกเล่นที่ซิตี้กราวด์เหมือนกันนะครับประตูที่เสียก็หนักกว่าเจอแมนยูอีกคือไปจนเลยทดเจ็บอ่ะเพราะมันทดเจ็บแปดนาทีแต่ดาวินไปยิงเก้าสิบบวกเก้า เก้าสิบบวกเก้าเนี่ยหมายถึงว่านาทีที่เก้าแต่ว่าเวลา คิดนาทีของการยิงประตูในวงการฟุตบอลน่ะ หลายท่านก็ทราบแล้วบางท่านอาจจะยังเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่มันเป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรคือเศษตั้งแต่หนึ่งวินาทีเป็นต้นไปนะครับ สมมตินาทีที่เก้าสิบแปด เก้าสิบแปด หนึ่งวินาทีแล้วดาวินโหม่งเข้าพอดีเป๊ะเก้าสิบแปด มันไม่มีที่ไหนแล้วครับที่กรรมการแบบจะเป๊ะๆยกเว้นว่าเออบอลมันตึกตักตึกตักกันอยู่กลางสนามแล้วมันแบบครบเวลาทดเจ็บแปดนาทีปุ๊บกรรมการก็ส่วนใหญ่ก็จะเป่า หรือบางทีกำลังติดพันเรื่อง ทำเกมรุกอยู่หรือเล่นลูกเซตพีซอยู่กรรมการบางคนก็เป่าบางคนก็ให้เล่นต่อให้เล่นต่อจนจนบอลตาย ซึ่งไอ้เล่นต่อนี่แหละครับบางทีมันก็ไปนาทีสองนาทีสมัยก่อนจำได้ไหมครับตอนที่ไมเคิลโอเว่นอยู่ อยู่แมนยูที่ยิงประตูชัย ใส่แมนใส่แมนซิตี้ตอนนั้นน่ะน่าจะชนะเท่าไหร่ สี่ห้า หรือ ห้าสี่ อ่ะ สี่สาม ประตู สี่สาม หรือ ห้าสี่ อ่ะ น่าจะเป็นยุคท้ายๆของท่านเซอร์เล็กใช่ไหมอ่าตอนนั้นเหมือนจะเป็นมาร์คฮิวส์ที่คุมแมนซิตี้อยู่ช่วงที่ซิตี้กำลังกำลังก่อร่างสร้างทีมอ่ะ เนี่ยเวลามันก็เลยไปแล้วก็อีกหลายๆอีกหลายๆนัดครับที่เวลามันไม่ได้แบบว่าทดเจ็บแปดนาทีเป๊ะแล้วก็กรรมการจะเป่าไอ้ตรงเนี้ย ถือว่าเป็นการยกผลประโยชน์ให้จำเลยเพราะว่าหลังเกมนะโอ้โห ฟานไดก็พยายามเข้าไปคุยกับสตาฟของของของฟอเรสต์ซึ่งผมก็เข้าใจว่าสตาฟของฟอเรสต์เห็นภาพจับอะนะน่าจะไปบ่นกรรมการผู้ตัดสินพรเทียนี่ว่าเฮ้ย มันมันเลยเวลาซึ่งกว่าจะเป่าเนี่ยจริงๆก็เก้าสิบ เก้าสิบบวกสิบไปนู่นนะอ่าเพราะนั้นลูกที่ดาวินโหม่งเข้าไปเนี่ยมันอยู่ในช่วงเก้าสิบแปดนาทีกี่วินาทีผมจำไม่ได้นะครับ อ่าลองลองไปย้อนไปย้อนดูเพราะนั้นมันเป็นลูกติดพัน อ่าบอลยังไม่ตายก็ลิเวอร์พูลก็ได้เปรียบได้ผลประโยชน์ตรงนี้ไป นะครับเพราะนั้นใครที่ค่อนแคะว่าพรเทนี่เข้าข้างคู่แข่งตอนนี้ก็เริ่ม คงจะเบาใจได้บ้างแล้วใช่ไหมครับอ่า อ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไง เอาเป็นว่าเมื่อคืนนี้ ทั้งคอนเนอร์แบรดลีย์ทั้งบ๊อบบี้คลาร์กนะครับ แล้วก็ เจเดนแดนส์ก็ได้มีส่วนร่วมในเกม คนอื่นๆนะครับ นูนเยสกลับมาโดมินิกโซโบสไลกลับมาแต่ไอ้นูนเยสเนี่ยไม่รู้เจ็บ เจ็บเพิ่มหรือเปล่าเมื่อคืนเนี่ยไม่รู้มันสติหลุดหรือยังไงโอ้โหมันพลังมันเยอะจริงๆไอ้บ้านี่ นะครับถ้ามันแบบคุมอารมณ์ดีๆกว่านี้สักนิดนึงนะครับปลดปล่อยพลังงานออกไปกับการทำประตูออกไปกับการคุกคามคู่แข่งเนี่ยมันจะดีมากนะดาวินเนี่ย คือเมื่อคืนพอเจ้าตัวโขกประตูได้ดีใจก็วิ่งไปที่ มุมธงแล้วไปเตะป้ายโฆษณานะครับเฮกับแฟนลิเวอร์พูลอยู่ตรงมุมนั้นนะไม่รู้ว่าหลังเกมเจ็บเพิ่มหรือถ้าเจ็บเพิ่มเนี่ยผมว่า เจ เค ตบกระบาลแยกแน่ โอ้มันดีใจอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก็เข้าใจอารมณ์นะเข้าใจอารมณ์แต่ว่าก็นะ พวกพี่ๆฟันดงฟันได้ลับโบอะไรพวกนี้ต้องไปเบรกหน่อย นะต้องไปเบรกอารมณ์การแสดงการดีใจแบบ แบบรุนแรงอ่ะมันทำได้แต่ว่าถ้ามันเจ็บขึ้นมาผลกระทบคือทีมนะครับไม่มันไม่ใช่แค่ เจ้าตัว อ่ะสามแต้มของลิเวอร์พูลนะครับก็เป็นหกสิบสามคะแนนนะนำหน้าแมนซิตี้เนี่ยน่าจะเป็น สี่ห้าแต้มแล้วแหละนะครับ แล้วก็ นำหน้าอาร์เซนอลห่างเราไปอีกเป็นห้าแต้มใช่ไหมน่าจะห้าแต้มแหละเออเพราะว่า แรกนำอยู่สอง นำอยู่สองถ้าเสมอก็ นำอยู่สามอาร์เซนอลชนะประตูได้เสียอาร์เซนอลแซงอยู่แล้วถ้าเสมอเมื่อคืนนะ อ่าแต่บังเอิญว่าชนะก็แต้มก็หนีไปสบายๆ คือตอนนี้ลิเวอร์พูล วางแผนนู่นเลยครับไปวันที่สิบ มีนาคมสี่ทุ่มสี่สิบห้าที่จะเปิดแอนฟิลด์เจอแมนซิตี้ได้เลย วางแผนไปถึงนั่นโน้นได้เลยเพราะว่ากลางสัปดาห์นี้จะเล่นเกมเยือนในยูโรปาลีกรอบสิบหกทีมกับสปาร์ตาปรากเสร็จแล้วก็จะเล่นที่แอนฟิลด์เจอกับแมนซิตี้ นะครับ คือถ้าเก็บแมนซิตี้ได้ก็ผมเชื่อว่าโปรแกรมที่เหลือ มันไม่มีอะไร จะมาขวางลิเวอร์พูลได้ถ้าเล่นด้วยความมั่นใจแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นพวก ตัวหลักหรืออะไรก็ตาม นะครับตัวหลักๆที่ว่าน่าจะไปช่วงท้ายฤดูกาลเลยคืออลิซอนอลิซอนเนี่ยน่าจะนู่นเลยอาจเผลอๆไปสิ้นเดือนเมษาหรือต้นพฤษภาโน่นเลยเช่นเดียวกับดิโอโกโชต้า นะครับอาจจะไปถึงโน่นส่วนเทรนต์เนี่ยยังได้ลุ้นว่าจะกลับมาในช่วงปลายมีนาต้นเมษาอยู่ซึ่ง ก็ภาวนาให้ทันเกมแดงเดือดในวันที่ ที่เจ็ดมั้งเจ็ดเมษามั้งก็จะมีแดงเดือดในพรีเมียร์ลีกนะครับแดงเดือดในพรีเมียร์ลีกส่วนแดงเดือดใน เอฟ เอ คัพก็วันที่สิบหกอันนี้เทรนต์ไม่น่าทัน นะครับรวมถึงโชต้าแล้วก็ อลิซอนด้วย แต่เมื่อคืนนี้ก็ช่วงครึ่งแรกใช่ไหมครับโอ้ฟอเรสเขาก็มีจังหวะที่ อีลังกานะครับอดีตนักเตะแมนยูหลุดเข้าไปยิงผ่านอ่าหลุดเข้าไปยิงนะครับแต่ว่าบอลน่ะมันไม่เข้าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเคเลเฮอร์เซฟด้วยเซฟด้วยเท้า นะครับ ถ้าลูกนั้นเข้าก็อาจจะต้องมาเช็ค วี อาร์ มันก้ำกึ่งมากนะครับก้ำกึ่งมาก แต่แต่ว่าผู้ตัดสินเนี่ยไม่ได้ตีธงขึ้น พอเคเลเฮอร์เซฟได้มันก็เลยปล่อยผ่าน ก็ถือว่ามีช็อตเซฟอยู่หนสองหนมั้งที่แบบจะจะ ก็ยังเรียกว่าต่อยอดความมั่นใจจากเกมคาราบาวคัพนัดชิงมาได้ แล้วก็ เอฟ เอ คัพ ที่ผ่านเซาท์แฮมป์ตันมาได้อย่าง คือได้กำลังใจมาเพียบเลยนะครับสำหรับเคเลเฮอร์ คือกองหน้าก็ยิงเป็นพลุแตกอะส่วนผู้รักษาประตูบอกมาเหอะ มึงจะหลุดเดี่ยว มึงจะมุมแคบ มึงจะมุมกว้าง มึงจะอะไรกูก็เอาอยู่หมด ถ้าไม่เหนือวิสัยนะ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ สัพเพเหระประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ เมื่อคืนนี้ผมถือว่า ทุกคนพยายามทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี ไม่มีใครดี ไม่มีใครแย่อะไรที่แบบมากมายอาจจะเสียดายตรงที่ หลุยส์ ดิอาซนะครับ เลี้ยงบอลเนี่ยบางทีมันผมไม่แน่ใจว่าเขาเลี้ยงเยอะไปหรือเปล่า แต่บางทีมันก็ถ้ามองมุมดีว่าเออเลี้ยงแล้วกินตัว เลี้ยงกินตัวได้ ถ้าจ่ายออกให้เพื่อนได้มันก็หลุด แต่นี่มันเลี้ยงกินตัว เรียกพอเลี้ยงกินตัวได้บ้าง แต่ว่ามันจ่ายให้เพื่อนแล้วเพื่อนทำไม่ได้บ้างอะไรบ้าง รวมถึงตัวเองมีโอกาสก็จบไม่คมด้วยอะไรเงี้ย นะครับ มันก็เลยทำให้ รู้สึกเสียดายนะครับ ตั้งแต่เกมกับเชลซีนัดชิง เอ่อแล้วก็ เกมกับเซาท์แฮมป์ตันอะไรพวกนี้ซึ่งหลุยส์ ดิอาซก็ถือว่าเป็นเดอะแบกในแนวในแนวรุกตอนนี้ ถ้านูนเยสไม่เจ็บจากการเตะป้ายโฆษณาเพิ่ม กลับมาผนึกกำลังได้ก็ถือว่าค่อยๆมาเดี๋ยวซาร่าก็คิดว่า อีกหน่อยก็คงจะได้กลับอ่ะนะคิดว่าถ้าไม่ทันเกมกับสปาร์ตาปราก เกมกับแมนซิตี้เราก็น่าจะได้เห็นซาร่าลงตัวจริง ซึ่งก็น่าจะทำให้เกมรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยบู๊กับแชมป์เก่าได้อย่างมันถึงพริกถึงขิงนะครับ ส่วนก่อนที่ถึงสัปดาห์หน้าคืนนี้นะครับกองแช่งก็เตรียมกันให้พร้อม ศึกเมอร์ซี่ไซด์ไม่ใช่เมอร์ซี่ไซด์ศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับ ระหว่าง แมนยูกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็รอลุ้นกันนะครับ ส่วน อาร์เซนอลทีมอันดับสามของตารางเนี่ยจะไปเล่น คืนวันจันทร์นะครับ เข้าเช้าวันอังคารก็เล่นทีหลังเพื่อนเลยปืนใหญ่นะครับ ไม่รู้ว่า จะกดดันอะไรยังไงแค่ไหนหรือเปล่า ถ้ากดดันก็ ช่วยไม่ได้นะ เพราะว่ายิงยิงเป็นพลุแตกมาหลายนัดแล้วนะอาร์เซนอลเนี่ย นะครับ กี่นัดอะ ขึ้นศักราชใหม่มาหกนัดเหรอหกนัดยิงไปยี่สิบห้าลูกเหรอใช่ไหมอ่าเสียไปแค่สามประตูอ่ะเออฟอร์มโคตรดุอ่ะแต่ถ้าบางทีฟอร์มดุๆมาแบบนี้ถ้ามันสะดุดเนี่ย ก็อาจจะเจ็บหรือเปล่าโอ้ขอโทษขอโทษขอโทษแฟนอาร์เซนอลด้วยหยอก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 อ่ะ ฝากไลค์กดแชร์ด้วยครับเจอหน้าค่าตาแล้วเดี๋ยวผมไปอาบน้ำพักผ่อนก่อนเพลียแล้วก็เดี๋ยวต้องขับรถทางไกลด้วยพรุ่งนี้นะครับ Never give up ครับ You never walk alone มุ่งหน้าสู่ การไล่ล่าแชมป์ยูโรปาลีกต่อไปเริ่มกันที่เลกแรก นัดสิบหกทีมกับสปาร์ตาปาร์คคืนวันพฤหัสมั้ง <laughs> บ๊ายบาย